ย้อนแสงมากเลย ขึ้นมากองกัน จะบืนค่ะ แต่ตรงนี้จะมีกิ่งไม้ไม่เหมือนตรงที่ คุณยายไปวันนั้นนะ ไปวันนั้นจะเป็นหญ้าเขาจะบืนขึ้นง่าย นี่จะมีกิ่งไม้ โอ้เข้ามากันเยอะค่ะ จะขึ้นยากกิ่งไม้เยอะ เต็มฝั่งเลย ลม โน่นนะคะ เป็นแถบไปทางโน้นทางโน้นทางโน้นนะคุณยายจะเดินไปเรื่อยๆเขาจะขึ้นฝั่ง โน่นโน่นเห็นไหมคะโน่นนู่นนั่น เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม นู่นไปนู่นเลยหน้าท่อนู่นเลย หน้าท่อเขาก็จะปีนเข้าท่อแต่ก็เข้าไม่ได้หรอก ทางนี้จะมีต้นไม้ ทางที่คุณยายไปวันนั้นจะเป็นสนามหญ้าเขาก็จะขึ้นง่ายบืนง่ายแต่ตรงนี้ บืนยากหน่อย ชะมาชะลอกันเยอะ เดินไปทางอื่นอีก ขึ้นไปอีกแล้วอ้วนมากเลยค่ะเนี่ย โอ้ย ตามกันขึ้นไปนู่น โน่นนะคะโน่นนะ โอ้โห โอ้รุ่นใหญ่อะเข้าท่อเดี๋ยวไปดูใกล้ๆเอากลับลงมาแล้ว โอ้ย ภาพย้อนแสงค่ะตรงในท่อมันจะมืด โอ้ยค่ะ นู่น <laughs> อยู่ข้างบนนี่จะเห็นชัดหน่อย โอ้ ขึ้นมาน้อยรอบนี้ โอ้ทางโน้นก็ขึ้นค่ะโน่นนู่นนู่น ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆทางโน้นขึ้นนะ นู่นนะคะ กำลังจะถอยลงแล้วคุณยายมาช้ามองไป ก็มัวจะอยู่หน้าท่อ โอ้ นู่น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  โอ้ย เสียงวันนี้จะได้ไหมก็ไม่รู้นะ เสียงดังค่ะ เราเดินมาใกล้เขาก็กลัว <laughs> เขาก็ถอยออก ถอยออก ขึ้นฝั่งกันเยอะเลยค่ะ นะมาแล้วมาแล้ว มาแล้วจะบืนนะจะบืน จะบืนนะ ตามกันเป็นแถวเลย <laughs> ลงไปแล้วรุ่นใหญ่ โอ้ หน้าท่อค่ะ หน้าท่อหน้าท่อค่ะ หน้าท่อค่ะ จะบืนเข้าท่อแต่ไม่ถึงนะกลับหมดเลยค่ะ กลับลงไปในน้ำลึกนู่นนู่นนู่นกลับลงไป ตัวที่พยายามจะขึ้นมาก็มี ไปดูฝั่งโน้นอีกทางโน้นก็ต้องขึ้นอีก เอาตัวนี้ก็ขึ้นมาอีก <laughs> ตัวนี้ดูแข็งแรงหน่อยจะเข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ดูทางโน้นน่ะ นู่นนะคะ นู่นเห็นไหม น้ำดีดขึ้นอ่ะ ขึ้น เป็นทิวเหมือนกันค่ะ อ๋อมาใกล้จังเลยอ้าว โอ้ นู่นน่ะเตรียมไว้ขึ้นนั่น นู่นนะคะ นู่น เนี่ย เห็นไหม ขึ้นมาจากขยะถึงว่าไม่มีปลานะคะ นู่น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  นู่น โอ้โห โอ้โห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  นั่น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 ดูค่ะดูนั่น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 แล้วลงไปแล้วนี่คือปลาบืนนะบืนขึ้นไปอีกแล้วนะ โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย นู่นนู่นสองนู่นนะ นู่นนู่น โอ้โอ้ โอ้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆโอ้ตัวท้อง ป่องๆนะคะท้องไข่นั่นนะ นั่นนั่นไหลลงมาเนี่ยนะ นู่น นู่น โอ้ โอ้โหขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้ โอ้ โอ้ ไปไปดูใกล้ๆนี่ นี่ดูเขารวมกันอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ
ตัวใหญ่มาก อ้าวติด
<laughs>
เกยตื้นเหรอ
โอ้ใหญ่มากเลยค่ะ นู่นนี่แหละเลี้ยงหน้ากันมาอีกแล้ว นู่น <laughs> ออกข้างไปเลยนู่น ทางโน้นก็ขึ้นเห็นไหมคะบืนขึ้นนะ บืนขึ้นตามธรรมชาตินะโน่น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  นะ นั่นนะธรรมชาติของปลาเนาะลมมา <laughs> เขาก็จะบืน ไม่รู้จะบืนไปไหน บืนเรียงกันมาเลยค่ะ ไม่มีใครทำอะไรเขาเขาขึ้นมาเองนะคะ ลมหนาว โอ้เสียงดังมากเลย ทางโน้นนะ โน่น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  โน่น วันนี้ปลาเข้าท่อจะเข้าท่อค่ะ โทรศัพท์ลมมาก นะคะ ช่องลมเข้า โอ้ย ลมปลายิ่งขึ้น โอ้ยเก้าอี้ก็ลม กำลังไล่กันไปหน้าท่ออีกต่อแถวกันไปหน้าท่ออีก จะขึ้นมาตรงนี้ <laughs> ดันขึ้นมา เสียงปลานะคะข้างหลังคุณยายนะเสียงปลาเอาตัวนี้ โอ้มาใกล้จังเลยโอ้ นู่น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 เป็นทางไปหน้าท่อ โอ้ โอ้ยังไม่ถึงหน้าท่ออยู่ข้างๆนี่ค่ะ นู่นนู่นฝั่งนั้นนะคะ นู่น ฝั่งนั้นก็จะขึ้นนะเห็นไหมนะ เต็มเลย ทางโน้นอีกค่ะทางโน้นอีกโน่นโน่น โน่น ตามฝั่งโอ้ยมืด มืดมืด นั่นนั่นนั่น <laughs> เขาเรียกว่าปลาขึ้นเนาะปลาขึ้น ถ้าแบบนี้นะปลาขึ้นโน่นโน่นนะคะโน่นโน่นโน่น ไปของเขาเองเป็นเส้นเป็นสายเป็นทางไป มืด ก็จะมีแสงแดดก็จะมีร่ม ไปทางโน้นนะคะ ทางนี้ก็ขึ้นค่ะ ไปค่ะเดินไปดูใกล้ๆสิ <laughs> มาทางนี้ก็ขึ้นฝั่ง <laughs> ไม่รู้จะเดินไปทางไหนทางไหนก็เจอเดินไปทางไหนก็เจอค่ะวันนี้ลมแรงปลาขึ้นเป็นทางเลยค่ะ โอ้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 เสียงกา ปลาขึ้นเต็มเลยค่ะ เสียดายตรงนี้ไม่ใช่หญ้าเป็นรากไม้ เขาจะปีนขึ้นไม่ได้ปีนขึ้นไม่ได้เอ้า เยอะมาก มาแล้ว <laughs> ใหญ่เลย อือหือ อือหืออือหือ โอ้โห โผล่กันใหญ่เลย เยอะมากเลยค่ะ โน่น โน่นนะ กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่เลยค่ะ โน่นโน่นโน่น โอ้ยมืด เห็นไหมคะนั่น เรียงกันเลยค่ะ โน่น <laughs> มาคนละโซนค่ะวันนี้โซนนี้จะรากไม้เยอะหน่อย โอ้ ไปแล้วดูหน้าท่ออีก <laughs> จะดูหน้าท่ออีก ปลาขึ้นฝั่งปลาขึ้นฝั่ง โอ้ย ไม่ใช่เขาชอบน้ำตื้นนะเป็นฤดูเขา เป็นฤดูเขาที่จะขึ้นมา เดี๋ยวหมดหน้าลมหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยเขาก็ลงน้ำลึกแล้วค่ะ นู่นทางโน้นน่ะ นู่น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 กำลังขึ้นอีกตามรากไม้นู่นค่ะมองไกลๆนั่นนะคะน่ะน่ะ นั่นนั่นนั่นลงไปแล้วนะ ขึ้นเป็นทิวตามรากไม้เลยค่ะวันนี้ ไม่ได้ไปโซนนั้น มาทางนี้ ทางขึ้นอีกค่ะ โว้ว โอ้ใหญ่เลยโอ้ โน่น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  โน่นโน่นนะคะโน่นน่ะตามฝั่งไปเลย โอ้ โน่นโน่นโน่นนะคะโน่นโน่นโน่นฝั่งโน่นนั่นน่ะ อยู่ไกลๆตรง นี้เป็นกลุ่มเหมือนกัน ขึ้นฝั่งค่ะ โน่นคุณยายเดินไปแล้วก็เดินกลับมา เดินกลับมาทางนี้แหละ มาทางนี้แล้ว ลมมาอีกเขาก็ขยับเขยื้อนอีก ลมมาเขาก็จะขึ้นมาอีกค่ะ ไปดูใกล้ๆ <laughs> กลุ่มนี้ โอ้ย นี่ โน่นนะคะโน่น โน่นโอ้ยเรียงกันงามเลย โอ้ โน่น โน่น <laughs> ใหญ่เลยอ่ะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว นะ ขนาดคุณยายอยู่ข้างบนน้ำยังกระเด็นขึ้นมาเลย เอามากลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มาก <laughs> จึงจะติดเสียงอยู่แล้วแต่เสียงดัง เนี่ยทั้งปลาตะเพียน ทั้งปลาหมอทั้งปลาชะโดทั้งปลาดุกปลาช่อน รวมกันอยู่นี่เลยค่ะใต้ต้นไม้นี่ นู่น โอ้ นู่นนะนู่นนกก็ไปแล้ว นู่นดูปลาทางนู้นค่ะ โอ้ยเสียงเสียงเสียง ดูปลาทางโน้นค่ะขึ้นมานู่น นู่น นู่น <laughs> เนี่ยมันปลาไข่เลยนะเห็นไหมคะ นู่นออกกลางน้ำก็มีนู่น ไล่กันนู่นค่ะ ปลาจะบืนเนาะ ขึ้นมาเยอะเลยลมๆอ่ะ นู่นน่ะนู่นนู่นนู่นนะคะนู่น อู้ทางโน้นทางโน้นขึ้นมากลุ่มใหญ่เลยทีนี้ นู่น นู่น โอ้ข้างหลังคุณยายอีก โอ้โห เสียดายเนาะถ้าเลยช่วงนี้ไปจะไม่เห็นปลาขึ้นเยอะแบบนี้ ดูค่ะใหญ่มากเลยอยู่ข้างหลังคุณยายนี่ เนี่ย เนี่ยกลุ่มนี้ กองกันอยู่นี่เลยค่ะ เนี่ย นู่น มาแล้วทีนี้เลื่อนมาหน้าท่อแล้วกัน นู่น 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 นู่นเลยค่ะขึ้นหน้าท่อเลยนู่น นู่น ไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆใกล้ๆหน้าท่อนั่น ใหญ่มากค่ะนู่นนู่น นู่น กองกันเป็นสิบ อืม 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 ใหญ่มาก โอ้ย นู่นน่ะ นู่นนะคะ โอ้ นู่น นู่นเป็นสิบสิบ ตรงนี้เนี่ย สะอาดเรียบร้อยเพราะว่าเขาขึ้นมากันเยอะเลย โอ้ย โอ้ตัวนั้นออกไป นู่นออกไปกลางบึงกลางบึงค่ะนู่นนู่นนู่น โอ้โหไปแล้วทีเนี้ยนะ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยวเขาก็ได้เวลาหมุนขึ้นมาอีกหมุนหมุนเป็นรอบๆมาค่ะ ลมก็จะแรงแรง ตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่ <laughs> ถ้าตัวใหญ่จะน่าดูน่าชมค่ะ นี่รุ่นเล็ก โอ้โหทางโน้นค่ะนู่น มองไปไกลๆนู่นค่ะนู่น มันก็ขึ้นมาเหมือนกันน่ะ โอเคค่ะคุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณทุกเลิฟขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์ให้คุณยายด้วยค่ะคุณยายกับหลานๆ JR ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะไปแล้ว ปลาบืนค่ะปลาบืน ปลาบืน